คลิปนี้จะยาวกว่าเดิมนะ อี พี สาม เพื่อนกระสุนหมดหรือยังอ่ะ หมดแล้วเพื่อนหมดเต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้แดม ไม่รอดเลยว่ะ ไปหาทางออกกันเถอะ ต้องรีบ เฮ้ยก็จะรอดมาได้เนอะใช่น่าเบื่อชิบหายเลยว่ะ พอดีเลยว่ะ ลากเสร็จหรือยัง กูไม่มีประกวดอะไรวุธเลยอะไปดูที่บ้านกูสิเสบียง อยู่หนึ่งอันน่ะ อันนี้เสบียงกูอันที่หนึ่งแล้วนั่นทันที่สองนะ มึงรีบไปเอาสิที่บ้านกูเออเออเออก็ได้ก็ได้ได้มาแล้ว เงินใส่มันเลย เปิดประตูนะ เย้ เหลืออีกเยอะเลยเพื่อน อืม เต็มกันหมดเลยว่ะ โอ้แดมเลย เอายังไงดีปะเนี่ยมันกินเราไม่ได้หรอกค่ะอีกมันซื้อ เดี๋ยว แล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะ นั่นนะดิเราจะลงไปยังไงวะ กระโดดลงไปก็มีเพียงชีวิตเดียวนั่นแหละตายมันหมดเลยล่ะ แต่เราเป็นไดโนเสาร์นะเพื่อน เออว่ะเราตัวใหญ่กว่าตึก กระโดดเลยนะเพื่อนกระโดด โอ้พอดีเลยมีน้ำอยู่ อืม น้ำขี้หมูเลยจังหวะ รีบวิ่งกันเถอะ เข้าไปกันเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ พอดีเลย
เกือบเอาเกือบให้ในตัว
เราต่ออีก